สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ ในชั่วโมงนี้นะคะก็มาพบกับวิชาวิทยาศาสตร์กับคุณครู Rungruedee เช่นเคยนะคะ ในชั่วโมงนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของการลำเลียงในพืชนะคะ การลำเลียงในพืชก็จะมีทั้งการลำเลียงน้ำ ธาตุอาหาร แล้วก็สารอาหารที่พืชสร้างขึ้นนะจากกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงที่นักเรียนได้เรียนกันมาแล้วนะคะ การลำเลียงน้ำนะคะ น้ำนี่ก็ถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญในกระบวนการต่างๆในการดำรงชีวิตของพืชนะคะ รวมถึงกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงที่เราได้เรียนกันมาแล้วนะคะ การลำเลียงน้ำแล้วก็ธาตุอาหารนะคะ ก็จะเริ่มจากนี่เลยค่ะ พื้นดินหรือว่าสิ่งแวดล้อมนะคะ สิ่งแวดล้อม แล้วก็เข้าสู่รากของพืชนะคะ จากนั้นก็ลำเลียงไปตามท่อลำเลียงนะคะ ขึ้นไปบริเวณลำต้น กิ่งก้าน สาขา ดอกผล ใบ และก็อาจจะมีการคายน้ำออกสู่สิ่งแวดล้อมภายนอก ในรูปของไอน้ำหรือว่าแก๊สนั่นเองค่ะ การลำเลียงน้ำหรือว่าธาตุอาหารนะคะ เขาก็จะลำเลียงผ่านขนรากนะคะ จากสิ่งแวดล้อมเข้าสู่ขนราก ขนรากก็เป็นขนเล็กๆนะคะ ที่ยื่นออกมาจากรากนะคะ เป็นขนเล็กๆ ช่วยเพิ่มพื้นที่ผิวในการดูดซึมพวกน้ำแล้วก็ธาตุอาหารของพืชนะคะ ส่วนบริเวณนี้เขาเรียกว่า root cap นะคะ ก็คือเป็นบริเวณของหมวกรากนะคะ น้ำนะคะจะเข้าสู่รากพืชโดยกระบวนการที่เรียกว่าออสโมซิสจำได้ไหมคะออสโมซิสคือการเคลื่อนที่ของน้ำจากบริเวณที่มีน้ำมากหรือความเข้มข้นของสารต่ำไปยังบริเวณที่มีความเข้มข้นของสารสูงหรือมีน้ำน้อยกว่านะคะ ต่อไปธาตุอาหารจะเข้าสู่รากพืชเช่นกันนะคะ แต่โดยกระบวนการที่เรียกว่ากระบวนการแพร่ การแพร่คือการเคลื่อนที่ของสารนะคะ จากบริเวณที่มีความเข้มข้นของสารมากไปบริเวณที่มีความเข้มข้นของสารน้อยกว่าอย่างเช่น ในดินอาจจะมีแร่ธาตุมากขณะที่เราใส่ปุ๋ยนะคะ ในดินมีแร่ธาตุค่อนข้างสูงกว่าในพืช แร่ธาตุก็จะถูกลำเลียงจาก สิ่งแวดล้อมหรือว่าในดินเนี่ยเข้าสู่รากพืชนะคะ โดยกระบวนการแพร่ แต่ในทางตรงกันข้ามนะคะ ถ้าสมมติว่า ในพืชเนี่ยมีธาตุอาหารสูงอยู่แล้ว อย่างเช่น NPK ไนโตรเจน ฟอสฟอรัส โพแทสเซียมนะคะ ในพืชเนี่ยสูงอยู่แล้ว เพราะว่าพืชต้องการธาตุ3ชนิดนี้ค่อนข้างสูงในปริมาณที่ค่อนข้างมาก แต่ในที่นี้คือในพืชมีอยู่แล้ว แต่ว่ายังไม่เพียงพอต่อความต้องการ พืชยังต้องการอีกนะคะ ก็ในดินอาจจะมีความเข้มข้นของธาตุอาหาร NPK น้อยกว่าในพืช แต่ก็ต้องจำเป็นต้องมีการลำเลียงเข้าสู่รากพืชนะคะ ก็จะใช้กระบวนการแพร่เช่นกันนะคะ แต่กระบวนการแพร่ที่มีการเคลื่อนที่ของสารจากบริเวณที่มีความเข้มข้นของสารน้อยกว่า เข้าสู่บริเวณที่มีความเข้มข้นของสาร เคลื่อนที่ไปสู่บริเวณที่มีความเข้มข้นของสารมากกว่า จะใช้กระบวนการแพร่แบบใช้พลังงาน ก็คือใช้ ATP จากไมโตคอนเดรียนั่นเองค่ะ การลำเลียงของน้ำนะคะก็จะแบ่งออกเป็น 3 ช่วงนะคะ ช่วงที่ 1 ก็คือการลำเลียงจากสิ่งแวดล้อมเข้าสู่รากพืชนะคะ น้ำกับธาตุอาหารนะคะ มันจะแทรกอยู่ตามอนุภาคของดินนะคะ ก็จะเข้าสู่รากของพืชนะคะ รากของพืชบริเวณขนรากก่อนนะคะ step ที่2นะคะ หลังจากที่น้ำหรือสารอยู่บริเวณขนรากแล้วนะคะ ขนรากแล้วก็จะมีการลำเลียงจากบริเวณขนรากเข้าสู่ท่อไซเลมซึ่งเป็นท่อลำเลียงน้ำนะคะ ไซเลมเขียนให้ถูกนะลูกนะ หลายคนเขียนไม่ค่อยถูก ไซเลมนะคะ เข้าสู่ไซเลม หลังจากที่เข้าสู่ท่อไซเลมแล้วนะคะ น้ำกับธาตุอาหารนะคะ ก็จะถูกลำเลียงจากไซเลมบริเวณรากนะคะ ขึ้นไปสู่ไซเลมบริเวณต้นลำต้น ไปสู่ไซเลมบริเวณกิ่งบริเวณใบนะคะ แล้วก็อาจจะมีการ ลำเลียงน้ำนะคะออกจาก ต้นพืชนะคะ โดยกระบวนการคายน้ำของพืชนะคะ จะคายออกมาในรูปของแก๊สนะคะ หรือว่าไอน้ำผ่านสโตมาก็คือปากใบนะคะ ขณะที่ปากใบเปิดนะคะ มาดูขั้นตอนแรกนะคะ การลำเลียงน้ำจากสิ่งแวดล้อมเข้าสู่รากพืชเห็นไหมคะ ในอนุภาคของดินนะคะ ก็จะมีน้ำแทรกอยู่พร้อมกับ แร่ธาตุนะคะ ก็จะมี water and mineral นะคะ ก็คือเป็นน้ำแล้วก็แร่ธาตุนะคะ ก็จะซึมผ่าน เยื่อผนังเซลล์ก่อนเนาะ ชั้นแรกเป็นผนังเซลล์ที่อยู่บริเวณขนรากนะคะ ทะลุผนังเซลล์เข้าสู่ ผ่านเยื่อหุ้มเซลล์ ซึ่งเป็นเยื่อเลือกผ่าน แล้วก็เข้าสู่ในส่วนของไซโทพลาซึมซึ่งเป็นของเหลวที่อยู่ภายในเซลล์นะคะ เซลล์นี้นะคะจะมีลักษณะยืดยาวแบบนี้เขาเรียกว่าเซลล์ขนรากนะคะ ช่วยเพิ่มพื้นที่ผิวในการดูดซึมน้ำแล้วก็แร่ธาตุนะคะ จากนั้นนะคะทีนี้กระบวนการที่เป็นการลำเลียงน้ำเข้าสู่เซลล์ขนรากจะต้องใช้กระบวนการที่เรียกว่าออสโมซิสนะคะออสโมซิสแต่ถ้าเป็น mineral หรือว่าแร่ธาตุจะต้องใช้กระบวนการที่เรียกว่าการแพร่นะการแพร่แบบธรรมดาหรือว่าการแพร่แบบ ใช้พลังงานก็เป็นการแพร่เหมือนกันนะคะ หลังจากนั้นสารก็จะทั้งน้ำแล้วก็แร่ธาตุนะคะก็จะมาอยู่บริเวณนี้นะคะก็คือบริเวณขนรากนะคะขนรากพืชนะคะ ต่อมา step ที่ 2 หลังจากน้ำกับแร่ธาตุเคลื่อนที่เข้ามาอยู่บริเวณ ขนรากแล้วนะคะจะมีการลำเลียงน้ำเข้าสู่ไซเลม3แบบนะคะ3แบบ แบบที่1นะคะ อันนี้คือตัวสีฟ้าๆนะลูกนะ สีฟ้าๆเนี่ยมันจะเป็นการลำเลียงที่ทะลุนะคะทะลุผนังเซลล์กับทะลุเยื่อหุ้มเซลล์เข้ามาในไซโทพลาซึม แต่ถ้าเป็นสีแดง สีชมพูเนาะสีชมพูจะเป็นการลำเลียงบริเวณช่องว่างระหว่างผนังเซลล์กับเยื่อหุ้มเซลล์เห็นไหมคะมันไม่ได้เข้าสีชมพูเนี่ยไม่ได้เข้ามาในไซโทพลาซึม แต่ว่าลำเลียงระหว่างช่องว่างระหว่างผนังเซลล์กับเยื่อหุ้มเซลล์นะคะแล้วก็ไปเหมือนเดินตามคันแทนาลูก แต่ถ้าเป็นสีฟ้าเหมือนเดินทะลุคันแทนาไปเลยนะ เดินตามคันแทนาไปนะคะ สามแบบแบบที่หนึ่งคือการลำเลียงน้ำจากเซลล์หนึ่งสู่อีกเซลล์หนึ่งก็คือเป็นการลำเลียงภายในการลำเลียงเพื่อเอาสารหรือว่าน้ำเนี่ยแร่ธาตุจากเซลล์ขนรากนะเพื่อที่จะลำเลียงให้เข้าสู่ท่อที่เรียกว่าไซเลมให้ได้ มันก็จะมีอยู่3วิธีนะคะวิธีแรกนะคะการลำเลียงน้ำจากเซลล์หนึ่งสู่เซลล์หนึ่งผ่านช่องที่เรียกว่า plasmodesmata plasmodesmata คืออะไรคือเนี่ยลูกช่องเนี้ยเหมือนประตูอะค่ะเหมือนประตูที่เชื่อมระหว่างเซลล์หนึ่งไปยังอีกเซลล์หนึ่งนะคะเป็นสีฟ้านะลูกสีฟ้านะเส้นสีฟ้าเนี่ยทะลุจากเซลล์หนึ่งมาอีกเซลล์หนึ่งผ่านช่องที่เรียกว่า plasmodesmata นะคะอันนี้คือวิธีที่1วิธีที่2เขาบอกว่าลำเลียงน้ำโดยไม่ผ่านเข้าสู่เซลล์นะคะแต่จะเป็นการลำเลียงให้เคลื่อนที่ไปตามช่องว่างระหว่างผนังเซลล์กับเยื่อหุ้มเซลล์ก็คือสีชมพูค่ะมาถึงตรงนี้ปุ๊บแล้วก็เคลื่อนที่ไปค่ะ ระหว่างช่องว่าง อยู่บริเวณช่องว่างระหว่างผนังเซลล์กับเยื่อหุ้มเซลล์แล้วก็เข้าสู่ไซเลมเช่นกัน วิธีที่3นะคะเป็นการลำเลียงน้ำจากเซลล์หนึ่งสู่เซลล์หนึ่งโดยทะลุผ่านเยื่อหุ้มเซลล์ ก็คือไม่ใช่สีชมพูไม่ใช่สีฟ้านะคะแต่ในนี้ไม่เขียนนะคะก็คือทะลุเลยลูกเห็นไหมคะ ตรงนี้ไม่มีช่องนะคะมันเหมือนเป็นกำแพงใช่ไหมคะแต่มันทะลุผ่านกำแพงหนึ่งทะลุไปอีกกำแพงหนึ่งทะลุไปเรื่อยๆทะลุไปเรื่อยๆแล้วก็เข้ามาที่ไซเลมนะคะโดยที่ไม่ผ่านช่องพลาสโมเดสมาตาและก็ไม่ได้เคลื่อนที่ไปตามช่องว่างระหว่างผนังเซลล์กับเยื่อหุ้มเซลล์แต่ก็คือทะลุผ่านเยื่อหุ้มเซลล์ไปเลยทะลุทะลุทะลุไปเลย เพื่อที่จะเข้าสู่ไซเลมแต่ส่วนใหญ่นะคะสารที่สามารถทะลุผ่าน เยื่อหุ้มเซลล์ได้ง่ายก็จะเป็นพวกแก๊สใช่ไหมคะอากาศบางครั้งก็จะอาจจะมีการลำเลียงในส่วนของอากาศ ผ่านเข้ามาในรากนะคะ แล้วก็อาจจะมี ในส่วนของน้ำนะคะแก๊สพวกแก๊สพวกน้ำพวกนี้สามารถทะลุผ่านเยื่อหุ้มเซลล์ได้เลยนะคะ แต่ว่าถ้าสารอื่นๆแล้วอาจจะทะลุผ่านเยื่อหุ้มเซลล์ได้ยากก็จะใช้วิธีการอื่นในการทะลุผ่านจากเซลล์หนึ่งสู่เซลล์หนึ่งเพื่อที่ไปถึงไซเลมให้ได้นักเรียนสังเกตนะว่า ถ้าดินบริเวณไหนก็ตามมันแน่น หรือว่า มีน้ำท่วมขังพืชก็จะตาย เนื่องจากว่าในรากอาจจะมีการลำเลียงในส่วนของออกซิเจนด้วยนะคะ ต่อไปการลำเลียงน้ำภายในไซเลมนะคะ ข้อ 3 นะคะ เป็นการลำเลียงภายในไซเลมก็คือจากไซเลมที่อยู่บริเวณ รากนะคะ ขึ้นไปสู่ไซเลมบริเวณลำต้น แล้วก็ไซเลมบริเวณใบ แล้วก็ออกทางปากใบใช่ไหมคะ โดยกระบวนการคายน้ำของพืชผ่าน ปากใบนะคะ การลำเลียงภายในไซเลมนะคะ ก็จะมีลักษณะการลำเลียงอย่างเช่น อาศัยแรงจากการคายน้ำนี่ไง พืชมีการคายน้ำมันสูญเสียน้ำมันจะต้องมีการดึงน้ำจากรากขึ้นมา ลำต้นขึ้นมากิ่งขึ้นมาใบนะคะ อันนี้อาศัยแรงดึงจากการคายน้ำอาศัยแรงดันจากราก แรงดันจากรากนะคะเพราะว่าความเข้มข้นของสารบริเวณรากอาจจะน้อยมีน้ำเยอะนะคะ ก็อาศัยแรงดันนะคะจากรากดันน้ำขึ้นมานะคะ หรือว่าอาศัยการซึมตามรูเล็กๆนะคะ ซึมขึ้นไปค่อยๆซึมขึ้นไปนะคะ ทีนี้มาดูด้านล่างนะคะ ทีนี้เราจะตัดบริเวณนี้นะลูกนะ ตัดบริเวณลำต้นของพืชนะคะ แล้วก็มาทำการย้อมสีนะคะ นักเรียนก็จะเห็นเป็นรูเล็กๆ เป็นช่องเล็กๆ พวกนี้คือเซลล์ทั้งหมดเลยนะลูกนะ เซลล์ทั้งหมด เซลล์ที่เกี่ยวข้องกับการลำเลียงพวกน้ำธาตุอาหารหรือว่าสารอาหารก็คือกลุ่มเซลล์เขาเรียกว่ามัดท่อลำเลียงนะคะ กลุ่มเซลล์บริเวณนี้นะคะที่ติดสีนะคะ บริเวณที่ติดสี บริเวณนี้นะคะที่มีรูขนาดใหญ่ช่องขนาดใหญ่นะคะ ดูภาพด้านล่างนะคะ ช่องขนาดใหญ่อันนี้คือไซเลมนะคะ ไซเลมเป็นท่อลำเลียงพวกน้ำแล้วก็ธาตุอาหารไซเลม XYLEM นะคะไซเลม ส่วนโฟลเอมนะคะโฟลเอมเป็นท่อลำเลียงเกี่ยวกับพวกอาหารนะคะที่พืชสร้างขึ้นก็จะเป็นบริเวณนี้ค่ะ กลุ่มเซลล์บริเวณนี้ ถ้าสังเกตนะคะนักเรียนจะเห็นว่าไซเลมเนี่ยจะอยู่ด้านใน ส่วนโฟลเอมจะอยู่ด้านนอกเกือบที่จะติดกับเปลือกไม้เลยในส่วนของเปลือกไม้นะคะจะเป็นโฟลเอมนะคะ ส่วนเนื้อไม้ด้านในนะคะก็จะเป็นส่วนของไซเลมนะคะ ทีนี้มาดูปากใบ อันนี้ปากใบเปิดนะคะ ขณะที่ปากใบเปิดก็จะมีการคายน้ำออกมาในรูปของไอน้ำหรือแก๊สนะคะ รอบๆปากใบนะคะก็จะมีเซลล์คุมหรือเรียกว่า guard cell แล้วก็มีเม็ดคลอโรพลาสต์อยู่ด้วย ก็แสดงว่ามันมีความสำคัญในส่วนของการสังเคราะห์ด้วยแสงด้วยนะคะ ต่อไปมาดูการลำเลียงอาหาร อาหารที่เกิดขึ้นนะคะ ก็จะเกิดขึ้นจากกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงจำได้ไหมคะ ปัจจัยที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงก็จะมีแสง มีคลอโรฟิลล์ที่อยู่ภายในคลอโรพลาสต์นะคะคลอโรฟิลล์ไม่ใช่ออร์แกเนลนะลูกนะ คลอโรพลาสต์เป็นออร์แกเนลแต่ว่าภายในคลอโรพลาสต์จะมีเม็ดสีที่เรียกว่าคลอโรฟิลล์อยู่นะคะ เกี่ยวข้องกับการดูดซับแสงนะคะจำได้ไหมที่ครูรุ่งเคยสอนมาก่อนหน้านี้นะคะ ส่วนใหญ่แล้วพืชจะดูดซับแสงที่ จะเป็นแสงสีน้ำเงิน แสงสีแดงพวกนี้นะคะ แล้วการที่เรามองเห็นพืชส่วนใหญ่เป็นสีเขียวก็เกิดจากการที่พืชมันสะท้อนสีนั้นออกมานะคะ แต่ดูดกลืนแสงสีอื่นนะคะ แสงที่ตาเรามองเห็นก็จะมี7สีใช่ไหมคะ ม่วงครามน้ำเงินเขียวเหลืองแสดแดงนะคะ ซึ่งมีอนุภาคที่เป็นโฟตอนที่เป็นพลังงานอยู่นะคะ มีแสง มีคลอโรฟิลล์ แล้วก็มีสารตั้งต้น2ชนิดก็คือแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์นะคะ มีแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ แล้วก็มีน้ำนะคะ ที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงนะคะ หลังจากที่เกิดกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงเกิดขึ้นแล้วนะคะ ก็จะเกิดสารอาหารชนิดหนึ่งเกิดขึ้นก็คือน้ำตาลนะคะ น้ำตาลที่เกิดขึ้นนะคะ ก็จะเกิดขึ้นบริเวณใบที่มีสีเขียว หรือบริเวณไหนก็ตามที่มีกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงนะ แล้วก็จะลำเลียงน้ำตาลไปยัง ทุกๆส่วนของพืชไม่ว่าจะเป็นรากลำต้นใบดอกผล แสดงว่าทิศทางการลำเลียงน้ำตาลจะไม่เหมือนกับการลำเลียงน้ำกับแร่ธาตุนะคะ ถ้าเป็นทิศทางการลำเลียงน้ำกับแร่ธาตุจะมีทิศขึ้นอย่างเดียวนะลูกนะ จากรากไปลำต้นไปกิ่งไปใบ หรือรากลำต้นไปกิ่งไปดอกไปผลอะไรอย่างเงี้ยนะ มีทิศทางเดียวคือทิศขึ้นอย่างเดียว แต่ถ้าเป็นน้ำตาลนะคะ เขาสามารถลำเลียงจากบนลงล่าง หรือ ล่างบริเวณใบด้านล่างที่มีสีเขียวขึ้นไปสู่ข้างบนก็ได้นะคะ สองทิศทางนะคะ ข้างบนและล่างคือไปทุกทิศทุกทางที่มี เซลล์ของพืชนะคะ ส่วนอื่นๆของพืชนะคะ ทั้ง ส่วนใหญ่แล้วก็จะลำเลียงไปบริเวณที่ ไม่มีกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสง หรือไม่มีการสร้างอาหารนะคะ ก็จะลำเลียงไป ทีนี้การลำเลียงน้ำตาลนะคะ ก็จะลำเลียงผ่านท่อที่เรียกว่า โฟลเอม นะคะ โฟลเอม โฟลเอม น้ำตาล C6H12O6 คือน้ำตาลกลูโคสที่ได้จากกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงใช่ไหมคะ พืชก็อาจจะมีการเปลี่ยนจากน้ำตาลกลูโคสเป็นน้ำตาลซูโครสก่อน แล้วค่อยลำเลียงไปในรูปของสารละลาย ไปเก็บไว้ที่รากผลนะคะ หรืออาจบางครั้งอาจจะแปรรูปจากน้ำตาลให้ไปอยู่ในรูปของแป้ง แล้วก็เก็บไว้ในรูปของแป้งก็ได้นะคะ จากภาพนะคะ นักเรียนจะเห็นโฟลเอมก็คือท่อลำเลียง อาหารเนาะ สารอาหารจะอยู่ด้านนอกนะคะ ด้านในเป็นไซเลมนะคะ ด้านในตรงนี้นะ กลุ่มเซลล์ตรงนี้นะ เป็นไซเลม ส่วนตรงนี้ด้านนอกที่เกือบจะติดกับเปลือกไม้นะคะ ก็จะเป็นโฟลเอมนะคะ ต่อไปกลไกในการลำเลียงอาหารนะลูกนะ ก็จะเริ่มจากบริเวณที่มีสีเขียวนะคะ ผ่านกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงนะคะ โดยมีสารตั้งต้นคือคาร์บอนไดออกไซด์กับน้ำนะคะ หลังจากนั้นเราจะได้น้ำตาลที่เรียกว่ากลูโคสก่อนนะคะ กลูโคสก่อนที่จะลำเลียงจะต้องถูกเปลี่ยนเป็นซูโครสเป็นน้ำตาล2โมเลกุลก่อนนะคะ น้ำตาลซูโครสเป็นน้ำตาลที่พบในพวกพืชผักผลไม้นะคะ อย่างเช่นน้ำตาลทราย น้ำตาลอ้อย น้ำตาลปี๊บ น้ำตาลมะพร้าวพวกนี้นะคะ น้ำตาลลูกตาลพวกนี้คือน้ำตาลซูโครสนะคะ เป็นน้ำตาลที่มีรสหวานที่สุด นะคะ หลังจากน้ำตาลซูโครส น้ำตาลกลูโคสถูกเปลี่ยนเป็นซูโครสแล้วนะคะ การลำเลียงจะต้องอยู่ในรูปของสารละลาย เมื่ออยู่ในรูปของสารละลาย น้ำจากด้านข้างเห็นไหมคะ น้ำจากท่อไซเลมที่อยู่ด้านในก็จะออสโมซิสออกมา ที่บริเวณโฟลเอม โฟลเอมก็คือ sieve tube นั่นแหละค่ะ sieve tube sieve tube ก็คือโฟลเอมนะคะ sieve tube ต่อกันกลายเป็นโฟลเอมนะคะ ทีนี้ หลังจากได้สารละลายซูโครสแล้วซูโครสก็จะถูกลำเลียงจากบริเวณใบหรือบริเวณที่มีการสังเคราะห์ด้วยแสงนะไปด้านล่าง ไปราก ไปผล ไปใบ ขึ้นข้างบนก็ได้นะคะ ไปได้ทุกทิศทุกทางนะคะ แล้วก็มาเก็บสะสมไว้ อาจจะเก็บสะสมไว้ในผลไม้ก็ได้ในรูปของน้ำตาลซูโครส หรืออาจจะเก็บสะสมไว้ในรากก็ได้ในรูปของแป้ง น้ำตาลก็จะถูกเปลี่ยนเป็นรูปของแป้งนะคะ หรือบางครั้งถ้าเราอยากได้น้ำตาลกลับมาใช้เหมือนเดิม เราก็ไปสลายแป้งนะคะ ไปสลายแป้งแล้วให้ได้น้ำตาลกลับมาใช้ในการทำกิจกรรมต่างๆในเซลล์ของพืชได้เหมือนเดิมนะคะ แหล่งรับคืออะไร แหล่งรับก็คือแหล่งที่ไม่สามารถสร้างอาหารได้เองก็คือจะแต่ว่าต้องการพลังงานนะคะ ต้องการพลังงาน ต้องการอาหารเหมือนกันนะคะ ก็พืชก็จะมีการลำเลียงจากแหล่งสร้างไปเก็บไว้ในแหล่งรับ อาจจะเก็บในรูปของซูโครสหรือแป้งก็ได้นะคะ ต่อไปการศึกษาของเหลวที่อยู่ใน เนื้อเยื่อท่อลำเลียงที่เรียกว่าโฟลเอมนะคะ เขาจะมีการคว้านเปลือกไม้ทิ้งนะคะ หลังจากที่มีการคว้านเปลือกไม้ทิ้งแล้วปรากฏว่าทิ้งไว้สักพักนะคะ ต้นไม้ยังไม่ตายนะคะ จะมีลักษณะ เปลือกไม้จะพองขึ้นนะคะ พองขึ้น เขาก็ศึกษาว่าบริเวณนี้มีการสะสมอะไร ทำไม เปลือกไม้ถึงมีลักษณะพองขึ้นนะคะ ปรากฏว่าเมื่อเขาได้ศึกษานะคะ ก็พบว่าบริเวณนี้มีการสะสมส่วนของอาหารนะคะ ที่ใบสร้างขึ้นหรือพืชสร้างขึ้น แล้วมันลำเลียงลงมาด้านล่างนะคะ เมื่อลำเลียงลงมาด้านล่าง แต่ว่าเรามีการคว้านบริเวณนี้ทิ้งนะคะ จึงทำให้ไปตัดท่อลำเลียงที่เรียกว่าโฟลเอมหรือท่อลำเลียงสารอาหารทิ้งไป จึงไม่มีการลำเลียงสารอาหารลงไปด้านล่างนะคะ ลงไปรากนะคะ จึงมีการสะสมสารอาหารบริเวณนี้นะคะ ส่วนไซเลมนะคะ ท่อลำเลียงน้ำกับธาตุอาหารนะคะ ยังมีการลำเลียงเหมือนเดิม เพราะว่าไซเลมจะอยู่ด้านในนะคะ โฟลเอมอยู่ด้านนอก จึงกระทบต่อโฟลเอมเท่านั้น ส่วนไซเลมไม่กระทบนะคะ ต่อไปก็มีการศึกษาเกี่ยวกับว่าในโฟลเอมเนี่ยมีการลำเลียงสารอาหารในรูปของอะไรนะคะเขาก็มีการศึกษาโดยการใช้เพลี้ยนะคะ เพลี้ยเนี่ยปากมันมีลักษณะเป็นปากเจาะเนาะปากดูด มันสามารถเจาะลงไปผ่านเนื้อไม้ นะคะ เนื้อไม้ที่ยังคงอ่อนนิ่มอยู่นะคะ เจาะลงไปแล้วก็มาปลายสุดของปากนะคะ ก็จะไปหยุดที่ตัว P ตรงนี้ค่ะ phloem นะคะหนูเห็นตัว X ไหมตัว X ขนาดใหญ่เนี่ย อันนี้คือไซเลมนะคะ ตัว P ตรงนี้จะมีลักษณะท่อที่เล็กกว่า เรียกว่า phloem เป็นท่อลำเลียงอาหารนะคะ สารอาหาร ที่พืชสร้างขึ้น หลังจากที่ ตัวเพลี้ยดูดน้ำหวานขึ้นไปนะคะ เขาก็มีการใช้เลเซอร์ตัดปากของเพลี้ยนะคะ ตรงนี้ด้านล่างด้านตรงก้นของเพลี้ยนะคะ จะมีน้ำหวานออกมานะคะ หลังจากที่เพลี้ยกินน้ำหวานเสร็จแล้วนะคะ มันกระเพาะมันเต็มแล้วอ่ะ มันก็จะออกไปตรงก้นนะคะ ต่อไปมดก็จะมากินนะคะ มดมากินน้ำตาลนะคะ มดไม่ได้กินเพลี้ยนะคะ เห็นต้นไม้ต้นไหนที่มีเพลี้ยเยอะๆจะมีมดเยอะมากนะคะ มันไม่ได้ตั้งใจไปกินเพลี้ยนะคะ มันไปกินน้ำหวานที่ก้นเพลี้ยนะ เวลาต้นไม้ต้นนี้จะตายแล้วไม่มีน้ำหวานแล้ว มดมันก็จะแบกเพลี้ยนะคะ ไปต้นอื่นนะคะ เป็นความสัมพันธ์แบบได้ประโยชน์ร่วมกันนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะใช้เลเซอร์ตัดปากเพลี้ย แล้วปรากฏว่าน้ำหวานนะคะ ยังคงไหลออกมา ก็เอาน้ำหวานตรงนี้ไปทดสอบนะคะ ปรากฏว่าก็ทราบว่าน้ำตาลนะคะ ที่ลำเลียงผ่านท่อโฟลเอมเนี่ยเป็นน้ำตาลซูโครสนะคะ แต่น้ำตาลที่เกิดขึ้นบริเวณใบเป็นน้ำตาลกลูโคส แสดงว่าน้ำตาลมีการถูกเปลี่ยนโครงสร้างให้กลายเป็นน้ำตาลซูโครสแล้วค่อยผ่านแล้วค่อยลำเลียงนะคะ แล้วก็ในใบพืชหรือว่าในรากพืชที่มีการสะสมอาหาร อย่างเช่นเป็นหัว เป็นเหง้าอะไรเงี้ย จะพบแป้งด้วยนะคะ ก็ค้นพบว่า น้ำตาลที่ลำเลียงไปนะคะ บางครั้งอาจจะถูกเปลี่ยนไปอยู่ในรูปของแป้งนะคะ สรุปนะคะ xylem and phloem นะลูกนะ ถ้าเป็นน้ำกับธาตุอาหารจะถูกลำเลียงจากดินเข้าสู่รากนะคะ เข้าสู่รากแล้วก็มีทิศทางการลำเลียงในทิศทางเดียวก็คือจากรากสู่ลำต้นสู่ใบ ในลักษณะแนวดิ่งสูงขึ้นนะคะ เห็นไหมคะ ภาพสีส้มเป็นไซเลม ธาตุอาหารก็จะไปพร้อมกับน้ำนะคะ ธาตุอาหารไปพร้อมละลายไปพร้อมกับน้ำแล้วก็ลำเลียงไปพร้อมกันเลยนะคะ แต่ถ้าเป็นโฟลเอมนะคะ โฟลเอมก็คือ โฟลเอมจะ มีน้ำอยู่ด้วยนะคะ มีน้ำเพราะน้ำออสโมซิสจากไซเลมเข้ามาโฟลเอมขณะที่มีการลำเลียงสารอาหารนะ สารอาหารที่พืชสร้างขึ้นนะคะ สารอาหารที่พืชสร้างขึ้นนะคะ ก็จะถูกลำเลียงใน2ทิศทาง ก็คือถ้าสร้างขึ้นจากใบ ใบบริเวณตรงกลางใช่ไหมคะ ใบตรงกลางลำต้น ก็จะอาจจะถูกลำเลียงสารอาหารลงมาด้านล่างนะคะ ลงมาด้านล่าง หรืออาจจะลำเลียงขึ้นข้างบนด้วยนะคะสองทิศทางนะคะสองทิศทาง ในนี้ก็จะมีน้ำอยู่ด้วยนะคะ เนื่องจากว่าน้ำมีการออสโมซิสจากท่อไซเลมเข้ามาโฟลเอมเพื่อที่น้ำตาลจะต้องอยู่ในรูปของสารละลายถึงสามารถลำเลียงได้อย่างสะดวกนะคะ อันนี้คือเราตัดตามขวางนะคะของเซลล์บริเวณรากพืชนะคะ นักเรียนจะเห็นว่าไซเลมจะเป็นสีชมพูนะคะ ไซเลมบริเวณรากพืชจะอยู่ตรงกลาง โฟลเอมก็จะอยู่ด้านนอกนะคะ แต่เมื่อเรามาตัดบริเวณ ลำต้นพืชปรากฏว่าไซเลมกับโฟลเอมมันแตกต่างนะคะ มันเปลี่ยนแปลงไปนะคะ แต่มันก็คือเป็นท่อที่ต่อเนื่องกันขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ แต่บริเวณลำต้นเนี่ยจะต่างกัน เพราะว่าไซเลมกับโฟลเอมเนี่ยจะไม่อยู่รวมกันและ ไม่ได้อยู่รวมกันเป็นกระจุกกระจุกเหมือนในรากแล้ว แต่ก็จะแยกกัน อันนี้เป็นพืชใบเลี้ยงคู่นะคะ ถ้าพืชใบเลี้ยงเดี่ยวก็จะมีกลุ่มเซลล์ที่กระจัดกระจายในลักษณะที่แตกต่างกัน ไซเลมก็อยู่ด้านในเหมือนเดิมค่ะ ไซเลมสีชมพูหรือสีส้มนะคะ สีส้มเนาะ โฟลเอมก็จะอยู่ด้านนอกเห็นไหมคะ เวลาที่เรากรีดเนื้อไม้และลอกเปลือกไม้ออกเนี่ย สิ่งที่มันจะกระทบก็คือโฟลเอมนะคะ โฟลเอมจะกระทบ ส่วนไซเลมมันเป็นท่อที่อยู่ด้านใน แต่ถ้าเราตัดไปแล้วไปโดนไซเลมด้วย ทั้งโฟลเอมทั้งไซเลมพืชอาจจะตายได้นะคะ ไม่สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้นะคะ โอเคนะคะ สำหรับชั่วโมงนี้นะคะ ก็ฝากเด็กๆนะคะ กลับไปทบทวนนะคะ เพราะว่าเรื่องเนี่ยมันจะต่อเนื่องกันนะ ตั้งแต่เราเรียนเรื่องเซลล์ใช่ไหมคะ เรื่องการแพร่การออสโมซิสมาถึงการปฏิสนธิทั้งแบบอาศัยเพศไม่อาศัยเพศการสังเคราะห์ด้วยแสง แล้วก็มาส่วนสุดท้ายเลยก็คือเป็นเรื่องของการลำเลียง นะคะ การลำเลียงน้ำธาตุอาหารแล้วก็สารอาหารนะคะ มันก็จะสืบเนื่องต่อเนื่องกัน แต่ถ้าเราไม่เข้าใจส่วนไหนแล้วนะคะ ก็กลับไปทบทวนนะคะ เพราะถ้าไม่เข้าใจแล้วมันอาจจะส่งผล ต่อไปในเรื่องอื่นๆ เราก็จะไม่เข้าใจนะคะ เพราะว่าเรื่องมันก็จะสืบเนื่องต่อเนื่องกันไปนะคะสำหรับในชั่วโมงนี้ก็ขอขอบคุณเด็กๆทุกคนนะคะ ที่คอยติดตามคลิปดีๆจากครู Rungruedee นะคะสำหรับชั่วโมงนี้สวัสดีค่ะ